ทั้งเดินทางแล้วก็แล้วก็ถ่ายไปด้วยขึ้นรถอย่างเงี้ยขึ้นเรือลงเรือขึ้นรถลงเรือ ถือว่าเขาเก่งจริงๆยายเทพยอมรับเลยเนาะบางทีเพื่อนบางคนก็จะล่องเรือ เดินทางด้วยรถอะไรแบบนี้ ก็อยากจะลองเหมือนกันบางครั้งที่ออกข้างนอกไปธุระเนาะค่ะส่วนใหญ่ก็จะออกข้างนอกด้วยการไปธุระถึงจะได้ ธุระก็ไม่ไป <laughs> ขี้เกียจนะคะขี้เกียจ ธุระก็ต้องมีแบบหลายๆเรื่องหลายๆธุระด้วยนะต้องออกพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ทำเรื่องนี้เสร็จจุดนี้ก็ไปต่อจุดนั้นอะไรอย่างนี้เนาะยายเทพจะเป็นคนแบบนี้เนาะค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาออกทีเดียวให้ได้หลายๆเรื่องเลยเนาะค่ะ ให้ได้หลายๆจุด บางคนเขาก็สงสัยเนาะอยู่เข้าไปได้ยังไงอยู่แต่ในร้านว่าสันวันๆไม่เห็นออกมาข้างนอกเลย เอ้าก็จะให้เราไปไหนเนาะค่ะเราก็ทำงานอยู่ในร้านเนาะบางคนเขาก็เป็นคนชอบ เที่ยวชอบเดินอย่างนี้เนาะไปเดินห้างบ้างอะไรบ้าง ถามว่ามันชอบไหมมันก็ชอบนะแต่ว่า เออ เราทำงานอยู่กับที่นะมันก็พลอยให้ เหมือนเหมือนจะว่าขี้เกียจไปก็ใช่เนาะค่ะ ไปบ่อยๆก็ไม่ไหวเนาะงานเราก็ไม่ได้เราก็ต้องอยู่กับที่นะคะ เสียงเจ้านกก็มา เมื่อวานเจ้ากระรอกมาสามสี่ตัว ตื่นเช้ามามะละกอยายเทพร่วงระนาวเลยนะคะกำลังโต เพราะว่าเขาวิ่งเล่นเที่ยวเล่นกันบนต้นมะละกอ พริกนี่ก็ลุ้นอยู่ <laughs> จะรอดได้ให้ไหมกำลังออกช่อดอกก็เยอะอยู่แล้วก็ นับได้หก ก่อนกลับบ้านนับได้หก ที่เขาจะกำลังโตเนาะ ทีนี้กลับมาเหลือห้าแล้วก็เห็นขั้วอีก ลูกหนึ่งหายไปแสดงว่า มางับของเราไปเนาะ ยายเทพไม่เคยปลูกพริกหยวกนะคะเพิ่งจะลองก็เลย เห็นเขาออก แค่นี้ก็ดีใจเนาะค่ะ <laughs> เป็นคนชอบปลูกค่ะแต่ว่าปลูกไม่เก่งนะ แต่ก่อนก็ช่วยพี่สาวเนาะเป็นคนเป็นคนช่วยช่วยรดผักไม่ไม่ได้เป็นคนลงมือปลูกนะคะ ไม่ได้ลงมือปลูกเอง ทีนี้ก็ก็ด้วยความชอบก็อยากจะลองปลูกบ้างเห็นพี่จินทำ เอ่ ย้ายต้น ไม่ใช่ต้นเนาะ ใบบัวบกเนาะ จริงๆยายเทพก็ชอบนะ แต่ก่อนพี่สาวเหน็บไว้ตามคันนา เขาจะ อ่า แตกออกไปเหมือนผักแว่นเนาะค่ะ เนี่ยผักแว่นก็แถวบ้านยายเทพหา ก็ยายเทพก็อยาก อยากได้มาปลูกอยู่ นะ อ่า วันงานเนาะ วันงานแม่เขามาเขาก็พูดถึงผักแว่นเนาะ โอ้ ยายเทพก็อยากได้อยู่ แต่ก่อนนี้มันจะ อ่า เกิดตามแปลงนาเนาะ ไปตามป่าข้าวเนาะ แต่รากเขาเยอะ เอามากินกับซุปหน่อไม้นี่อร่อยสุดยอด รากขาวๆขึ้นมา ถ้า ถ้าเป็นดินทรายน่ะ รากจะขาวสวย แต่นายายเทพเป็นนาดินเหนียวปนร่วนเนาะค่ะ ก็จะออก อ่า ไม่ขาวเท่าไหร่ ก็จะไปหาเก็บตรงที่เขาเป็นดินทราย จะได้รากขาวๆสวยๆเนาะ กินอร่อย ยายเทพชอบมากเลย มีผักอะไรที่มันไม่ค่อยมีตอนนี้ ผักอีฮีนเนาะค่ะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรอะ ผักอีฮีน แล้วก็ดอกม่วงๆเนาะค่ะ เกิดตามท้องนา เดี๋ยวนี้ก็สูญพันธุ์ไปแล้วเนาะ หายากแล้วตอนนี้เนาะค่ะ ผักกระเดียงอีกอย่างหนึ่งจะมีรสขม เกิดตามแปลงนาเหมือนกันเนาะค่ะ มีรสขม ยายเทพก็ชอบกินนะ เดี๋ยวนี้หาไม่มีแล้วเนาะ ยายเทพไม่ได้กินนานปีมากแล้ว สมัยก่อนนี่เอามากินกับลาบ เอามาลวกเหมือนสะเดาเนาะค่ะ กินกันลาบกับ อ่า ลาบปลา ลาบปู กินกับน้ำพริกนี่อร่อยเนาะ ป่นปลาเนาะค่ะ ขอบคุณสิบล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณสิบล้านดวงใจที่แวะมาให้กำลังใจยายเทพนะคะ ก็จะมีเสียงนกไปด้วยเนาะ ยายเทพก็จะคุยได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วแต่จังหวะเนาะค่ะ แล้วแต่จังหวะจะโทร ไม่รู้กดอะไรไปก็ไม่ทราบเนาะ มือก็อาจจะเกร็งๆหน่อย